ตอนนี้การ์ปได้เจอกับซานฮอนวูฟและการ์ปก็ไม่ได้รอให้เจ้าซานฮอนวูฟได้บ่นพึมพำอะไรไปมากมายกว่านั้นได้นัก เพราะว่าการ์ปได้ทำการพุ่งทะยานจากพื้นขึ้นไปต่อยที่หน้าของซานฮอนวูฟในทันที ซึ่งซานฮอนวูฟที่ได้รับ damage จากหมัดเขวี้ยงควายของการ์ปตัวของเจ้านี่ก็ได้ปลิวตกหัวเสียบลงก้นทะเลในทันควัน แต่และการ์ปที่จัดการกับซานฮอนวูฟไปได้ ก็ยังไม่ทันได้พักหายเหนื่อยเพื่อสูดอากาศหายใจวัสโกช็อตก็เดินดุ่มๆแบบคนเมาเหล้ามาทางการ์ปและได้พูดว่ามาทำฐานที่มั่นของคนอื่นพังแบบนี้ จะชดใช้ยังไง ซึ่งหลังจากจบการพูดการจาวัสโกช็อตก็ได้ยกซดเหล้าและปูดออกมา พร้อมกับปล่อยพลังท่าเพลิงนรกคอทองแดงเข้าใส่การ์ปซึ่งการ์ปก็ตั้งรับเพลิงไฟของวัสโกช็อตโดยการเอาลูกสมุนแถวนั้นมารับไฟ แล้วทำให้คนเป็นเหมือนกระสุนชุบแป้งอัคคีพร้อมกับโยนและตะโกนชื่อท่าลูกไฟโจรสลัด และการ์ปก็ดูเหมือนจะเพลิดเพลินเจริญใจ กับการโยนคนไฟโจมตีใส่ประชาชนคนเลว ซึ่งในตอนนี้ไฟมันก็ได้ถูกเผาไหม้เกาะแห่งนี้ แบบเละเทะตะเป๊ะไก่มาก และระหว่างที่การ์ปจะปาร์ตี้ลูกไฟต่อ ก็ได้มีสายเรียกเข้าจากเรือของกองทัพเข้ามาหาการ์ปซึ่งในสายรายงานว่าคนที่ถูกจับตัวมารวมทั้งทหารเรือที่ได้รับบาดเจ็บทุกคนได้ทำการออกเรือมาแล้ว ถ้าจะหนีก็พร้อมออกเรือได้ทุกเมื่อเลย ซึ่งหลังจากจบการรายงานการ์ปก็ได้บอกให้โคบี้และทุกคนว่าถอยทัพกันได้แล้ว แต่ว่าในตอนนั้นคุซันก็ได้ยืน act อยู่ตรงนี้ และแน่นอนคุซันก็ได้บอกกับการ์ปว่าจะไม่ยอมให้ใครได้หนีไปไหนทั้งนั้น แต่การ์ปเองก็ไม่ได้สนใจคุซัน และได้บอกกับทหารเรือทั้งหลายว่ารีบวิ่งหนีอย่างเดียวโลด และโคบี้ที่ได้ยินสาวเสียงหลงร้องขอความช่วยเหลืออยู่ใกล้ๆก็ได้รีบวิ่งเข้าไปช่วย จนได้รู้ตัวอีกทีว่ามันเป็นกับดัก ก็ต่อมากาบได้เข้ามารับการถูกจ้วงแทงเข้าไปที่ตัวด้วยดาบปริศนา แทนโคบี้ และนี่ก็คือฝีมือของชิริวแห่งสายฝนฟ้าคะนอง ซึ่งกราฟก็แข็งใจเจ็บ ตั้งสติใช้มือจับไปที่คอของชิริว และพูดวลีเด็ดอย่างไอเวรเอ้ย ก่อนจะจับชิริวทุ่มด้วยกระบวนท่า chokeslam จนลงไปนอนคุยกับพื้น ส่วนกราฟก็ได้กลั้นใจรีบดึงดาบออกจากตัวของเขา จนทำให้โคบี้สำนึกผิด ว่าเป็นเพราะตัวของเขาเองกราฟเลยต้องเป็นแบบนี้ แต่กราฟก็ได้พูดกับโคบี้ว่าอย่ามามั่วซั่ว พวกนี้มันจ้องจะเล่นฉันอยู่แล้ว แล้วตอนนี้เดอะสมุนทั้งหลายก็ได้จ้องจะเล่นกราฟจริงๆเพื่อเห็นแก่ค่าหัว แต่ว่าคุซันก็ไม่ยอม แล้วได้สกัดแช่แข็งพวกบาซิลปลาสร้อยทั้งหลาย เพราะว่าตอนนี้คุซันจะเป็นคนจัดการอาจารย์ของเขาด้วยฝีมือของตัวเขาเอง และเรื่องราวมันก็ได้ถูกย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้ง ในตอนที่คุซันได้ขอร้องกับกราฟให้รับเขาเข้าเป็นศิษย์จนกราฟยอมใจอ่อนแนะนำฝึกสอนให้กับคุซัน
ลูกชายฉันมันกลายเป็นนักปฏิวัติไปแล้ว
เอ๋
คูซัน
มีอะไรครับ
หลานฉันมาบอกว่ามันจะเป็นโจรสลัดฉันไม่ยอมหรอกนะ
เออ ผมไม่เกี่ยวด้วยนะ
คูซันมากินของว่างกันเถอะ
ผมงานยุ่งนะผมเป็นพลเรือเอกแล้วนะเนี่ย
น้ำชา
เฮ้ย คุณฟูมฟักศัตรูตัวร้ายขึ้นมาเองเลยนะ
เราขาดกัน เจ้าศิษย์โง่